ศึกษาเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ซึ่งอาจารย์ก็เป็นหนึ่งในกรรมาธิการ แล้วก็เป็นคนที่เสนอเรื่องการ
ครับ
แก้ไข
ครับ
โดยเฉพาะที่ต้องพูดกันถึงเรื่องของเฉพาะกาลตรงนี้อาจจะล่าสุดตอนนี้ก่อนค่ะว่ากรรมาธิการวันนี้ที่คุยกันนะคะไปถึงไหนแล้วคะ
ครับ ครับวันนี้ก็ประชุมกันพิจารณากันในหมวดบทเฉพาะกาลนะครับแล้วก็สิ้นสุดลงไปนะครับแล้วก็ตอนสุดท้ายก่อนที่จะเลิกประชุมเนี่ยก็มีการพูดคุยตกลงกันว่าเราจะเตรียมเขียนรายงานนะครับแล้วก็ปฏิทินเนี่ยก็คิดว่าท่านประธานบอกว่าอย่างช้าเนี่ยนะครับเราจะทำรายงานให้แล้วเสร็จเสนอสู่สภาผู้แทนราษฎรเนี่ยภายในสิ้นเดือนสิงหาคมนะครับกว่าจะเข้าบรรจุวาระก็เป็นไปได้ว่าเดือนกันยายนรายงานฉบับนี้อาจจะเข้าสู่การพิจารณาในสภาผู้แทนราษฎรนะครับ
ค่ะ
สัปดาห์นี้คุยกันเรื่องบทเฉพาะกาลนะครับส่วน <coughs> สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราพูดคุยกันเรื่องของหมวดว่าด้วยการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญดังนั้นเท่ากับว่าสัปดาห์ที่แล้วและสัปดาห์นี้เป็นไฮไลท์สำคัญเลยนะครับของของการประชุมของคณะกรรมาธิการชุดนี้
อืม ค่ะ
นะ
ดังนั้นจริงก็คือจุดเริ่มต้นในหลักการนะคะอยากให้อาจารย์ย้ำถึงหลักการถ้าหากว่าเราจะต้องมีการแก้รัฐธรรมนูญฉบับนี้
ครับ ครับ
จุดเริ่มต้นควรจะทำเรื่องอะไรก่อน
ครับจริงๆที่ผมเสนอไว้เนี่ยมันทำพร้อมๆกันได้หมดมันไม่จำเป็นต้องเริ่มอะไรก่อนเริ่มอะไรหลังเมื่อเราทำพร้อมๆกันแล้วมันอาจจะเสร็จสิ้นได้ไม่พร้อมกันนะครับแล้วแต่เรื่องนะครับผมเสนอเอาไว้สามเรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือ แก้เพื่อยกเลิกมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบเก้า มาตราสุดท้ายของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ซึ่งให้การรับรองเอาไว้ว่าประกาศคำสั่งคสช.และการกระทำที่เกี่ยวเนื่องทั้งหลายเนี่ยชอบด้วยรัฐธรรมนูญ หกสิบ ตลอดกาลเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญก็เพราะว่ามันทำให้รัฐธรรมนูญทั้งฉบับเนี่ยใช้กับทุกๆองค์กรแต่พอมาเจอกับประกาศคำสั่งคสช.เนี่ย ประกาศคำสั่งคสช.ใหญ่กว่ารัฐธรรมนูญนะครับมันกลายเป็นจุดด่างดำของหลักความเป็นกฎหมายสูงสุดของรัฐธรรมนูญผมเทียบเคียงให้เห็นง่ายๆครับคุณฐปณีก็คือพระราชบัญญัติเนี่ยซึ่งผ่านความเห็นชอบของรัฐสภาและนายกรัฐมนตรีนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายให้พระมหากษัตริย์ทรงลงพระปรมาภิไธยประกาศใช้ ยังมีโอกาสขัดรัฐธรรมนูญด้วยนะครับถ้าศาลรัฐธรรมนูญบอก แต่ประกาศคำสั่งคสช.เนี่ย ท่านหัวหน้าคสช.ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านลงนามแต่เพียงคนเดียวกลับไม่มีวันขัดรัฐธรรมนูญเลยพระราชบัญญัติที่มีพระบรมพิไทยของประมุขของรัฐมีโอกาสขัดรัฐธรรมนูญนะแต่ประกาศคำสั่งคสช.ซึ่งหัวหน้าคสช.คนเดียวเนี่ยไม่ขัดรัฐธรรมนูญเลยในขณะเดียวกันที่ผ่านมาศาลมีความพยายามอยากจะเข้าไปตรวจสอบอยู่บ้างแต่พอเจอสองเจ็ดเก้าเขียนสกัดเอาไว้แบบนี้มันทำให้ตรวจสอบไม่ได้เลยนะครับดังนั้นต้องยกเลิกตรงนี้ไปเพื่อคืนเข้าไปสู่ระบบปกติ เอ่อเรื่องที่สองที่ผมเสนอไว้นั่นก็คือแก้รัฐธรรมนูญเพื่อยกเลิก สองหกเก้า สองเจ็ดศูนย์ สองเจ็ดหนึ่ง สองเจ็ดสอง สี่มาตราเนี้ยว่าด้วยสวตามบทเฉพาะกาลสองร้อยห้าสิบคนนะครับเพราะว่าสวชุดเนี้ย ปฏิเสธไม่ได้หรอกครับว่าเกิดขึ้นมาเพื่อรับผิดชอบเรื่องการสืบทอดอำนาจก็คือเข้ามาเลือกนายกรัฐมนตรีแล้วก็เข้ามาร่วมในการออกกฎหมายปฏิรูปเวลากฎหมายพระราชบัญญัติเนี่ยปกติมันต้องเข้าสภาแล้วเข้าไปวุฒิถูกไหมครับแต่ตอนนี้ถ้ากฎหมายฉบับไหนเป็นกฎหมายปฏิรูปเมื่อไหร่เนี่ยประชุมร่วมสองสภาทันทีมันกลายเป็นช่องทาง fast track ให้กับให้กับ คณะมนตรีเวลาผลักดันกฎหมายเพื่อความรวดเร็วนะดังนั้นผมเห็นว่าต้องยกเลิกตรงนี้ออกไปแล้วถามว่าประเทศไทยวุฒิสภาจะยังไง ก็กลับไปสู่ระบบปกติมันก็มีวุฒิตามระบบปกติตามมาตราหนึ่งร้อยเจ็ด หนึ่งร้อยแปดอยู่นะครับก็ใช้ช่องทางนั้นไปนะครับนี่เราเสนอสองเรื่องแรกอีกอันหนึ่งที่ผมเสนอเรื่องสุดท้ายนะครับนั่นก็คือเรื่องของการแก้มาตราสองห้าหก เปลี่ยนวิธีการแก้ให้มันง่ายขึ้นกลับมาใช้เพียงแค่กึ่งหนึ่งของสมาชิกรัฐสภาพร้อมกันนั้นก็จัดทำหมวดใหม่ว่าเรื่องหมวดการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่กำหนดให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญแล้วเอาสภาร่างรัฐธรรมนูญนี้มาเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับและเมื่อได้ร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับเข้ามาแล้วก็เอาไปประชามติตอนจบในท้ายที่สุดมันก็จะไปจบที่รัฐธรรมนูญใหม่เข้ามาแทนที่รัฐธรรมนูญเก่าทั้งสามเรื่องนี้สามารถเสนอเข้าสู่สภาได้ พร้อมๆกันแต่สองอันแรกมันจะเสร็จเร็วกว่า
อืม
อันหลังเนี่ยมันจะช้ากว่าอันอื่นนะครับดังนั้นในท้ายที่สุดผมเองเนี่ยก็อยากจะให้มีการทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทั้งฉบับเพราะรัฐธรรมนูญฉบับนี้มันมีปัญหาอยากให้ทำทั้งฉบับใหม่ทั้งฉบับโดยสสรที่มาจากประชาชนแต่ในระหว่างกว่ามันจะไปถึงตรงนั้นเนี่ยมันควรจะต้องแก้บางเรื่องก่อนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องที่ผมเห็นว่ามันแก้ง่ายมากนะครับก็คือยกเลิกสองเจ็ดเก้ายกเลิกสองหกเก้า สองเจ็ดศูนย์ สองเจ็ดหนึ่ง สองเจ็ดสองมันไม่ต้องถกเถียงกันเยอะนะยกเลิกเสร็จท่านท่านประยุทธ์ก็ยังเป็นนายกต่อครม.ก็ยังอยู่ต่อสสก็ยังอยู่ต่อนะครับเพียงแต่ว่าเราจัดการปัญหาที่มันมันผิดหลักการรัฐธรรมนูญเนี่ยเอาออกไปก่อนนะครับนอกจากนั้นในทางการเมืองมันอาจจะช่วยลดบรรยากาศนะครับอุณหภูมิในทางการเมืองที่มันร้อนแรงมากขึ้นนอกสภาตอนนี้นะครับ
อืมแต่การที่จะยกเลิกมันต้องอาศัยเสียงในสภานี่ค่ะอาจารย์
ครับคือตามกระบวนการแก้ก็คือจะต้องอาศัยเสียงฝ่ายค้าน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมๆกันนั้นต้องอาศัยเสียงสวอีกอย่างน้อยหนึ่งในสามหรือประมาณแปดสิบสี่คนนะครับอันนี้คืออุปสรรคใหญ่ ก็จะตั้งคำถามกันว่าแล้วสวแปดสิบสี่คนจะหามาจากไหนในเมื่อคุณจะไปยกเลิกเขาออกจากตำแหน่งสว ถูกไหมเราจะหาจากไหนก็ถ้าเป็นแบบนี้ถ้าสวขวางนั่นก็แสดงให้เห็นว่าสวไม่ยอมให้แก้รัฐธรรมนูญเรื่องยกเลิกสวสองร้อยสิบคนเพื่อประโยชน์ของสวเอง ผมเห็นสวหลายท่านเนี่ยสมัยตอนท่านยังไม่ได้เป็นสวเนี่ยท่านพูดทุกวันเลยสมัยตอนรัฐธรรมนูญห้าสิบสสอยากจะแก้ท่านก็ไปพูดบางทีท่านก็ไปชุมนุมกับเขาด้วยท่านบอกว่าเนี่ยมันแก้เพื่อประโยชน์ตัวเอง จะแก้รัฐธรรมนูญใช่ไหมแก้เพื่อประโยชน์ตัวเองวันนี้หลายคนมาเป็นสวกำลังจะบอกว่าไม่ให้แก้ก็คือไม่ให้แก้เพื่อประโยชน์ตัวเองเหมือนกันนะครับแล้วในท้ายที่สุดถ้าร่างอย่างนี้เข้าสู่สภาเข้าสู่รัฐสภา ภาพที่ออกมาสสอภิปรายปรากฏมีสวเนี่ยปกป้องตัวเองทุกวันบอกไม่ให้แก้ไม่ให้แตะต้องไม่ให้แตะต้องผมว่าความชอบธรรมของสวมันจะยิ่งลดน้อยถอยลงไปตามลำดับ ทุกวันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าสวสองร้อยห้าสิบคนเนี่ยมัน แทบจะอธิบายไม่ได้แล้วครับถึงเหตุผลของการมีอยู่ของสวสองร้อยห้าสิบคน เพราะคุณเลือกท่านประยุทธ์ไปแล้วเมื่อห้ามิถุนายนปีที่แล้วแล้วแล้วตอนนี้เสียงรัฐบาลก็ทิ้งห่างฝ่ายค้านเยอะมากแล้วผมไม่รู้จะต้องมีสวสองร้อยห้าสิบคนชุดนี้เอาไว้เพื่ออะไรอีกนอกจากเพื่อสวกันเองนะครับ
ถ้าหากว่าสว ต้องการที่จะแสดงสปิริต
ครับ
กับการที่ว่าโอเค คือ เราต้องการให้มีการแก้เรื่องสวแต่ว่าถ้าแบบเหมือนการรักษาศักดิ์ศรีของตัวเองแสดงสปิริตหนึ่งก็คือก็ควรต้องมีคนที่
อืม
แปดสิบสี่ คนที่มาร่วมในการที่จะยื่นเรื่องนี้
ครับถูกต้องครับถ้าสมมติยอมยกเลิกเนี่ยผมเชื่อว่าโอ้โหคนจะแซ่ซ้องสรรเสริญท่านเยอะมากก็คือท่านยอมโหวตในสิ่งที่ท่านจะเสียท่านยอมโหวตเพื่อให้ตัวเองหายไป นะครับพร้อมกันนั้นท่านยังมีโอกาสนะครับท่านยังมีโอกาสก็กลับไปเป็นสวตามระบบปกติก็ได้นะครับโอเคถ้ารัฐธรรมนูญไม่ให้เป็นก็ไปเขียนยกเว้นว่าอ้าวสวตามบทเฉพาะกาลยังมีโอกาสกลับไปเป็นสวตามระบบปกติอีกก็ได้ผมพบเจอท่านหลายครั้งตลอด สิบเดือนยี่สิบแปดวันที่ผมอยู่ในสภาเนี่ยก็มีโอกาสเจอสวหลายท่านหลายท่านก็มีความรู้ความสามารถแล้วก็มีความหวังดีต่อชาติบ้านเมืองนะครับแต่ปัญหาคือที่มาแบบนี้มันผิดปกติไปเข้าช่องทางที่มันถูกต้องตามรัฐธรรมนูญตามระบบปกติจะสง่างามกว่า
อืม
แล้วก็ตัวท่านนายกรัฐมนตรีเองด้วย ท่านถูกโจมตีกล่าวหามาโดยตลอดว่าท่านมาด้วยกลไกสืบทอดอำนาจบางทีท่านก็หงุดหงิด ใจกับคนที่กล่าวหาเรื่องนี้
อืม
ถ้าหากวันนี้เราปลดสวสองร้อยสิบคนออกไปได้ ท่านได้เป็นนายกต่อแล้วบางทีงวดหน้าเลือกตั้งกลับมาท่านอาจจะได้เป็นอีกก็ได้ใครจะไปรู้คราวนี้ท่านสง่างามกว่าเดิมนะครับ
อืม อืมก็หนึ่ง สิ่งแรกคือโอเควัดใจสวแปดสิบสี่คนแล้วก็ที่สำคัญคือถ้ารัฐบาลจริงใจ
ครับ ครับ
ถ้ารัฐบาลจริงใจนี่ก็ง่ายเลยรัฐบาลก็ประกาศที่จะสนับสนุนช่องทางนี้ในการแก้ไขอันนี้อันนี้ถือว่าง่ายสุดไหมคะ
ครับ ครับแล้วที่สำคัญคือถ้าท่านนายกรัฐมนตรีส่งสัญญาณมาว่าเห็นด้วยกับการยกเลิกสวสองร้อยห้าสิบคนเนี่ยผมเชื่อว่าสวสองร้อยห้าสิบคนเนี่ย อาจจะอาจจะอารุ่มอร่วยยินยอมให้มีการแก้เรื่องนี้ได้เหมือนกันนะครับ
อืมอันนี้ก็ ด่านแรกเลยใช่ไหมคะคือการยื่นแล้วก็การใช้อาศัยเสียงของสว
ครับ ครับ
แต่ในส่วนของท่าทีของรัฐบาลเองนะคะตรงนี้คิดว่ารัฐบาลก็ต้องแสดงท่าทีที่ชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ครับ ครับคือทาง ซีกรัฐบาลเท่าที่ผมฟังข่าวท่านประธานวิปรัฐบาลก็บอกว่าอยากจะรอผลรายงานของคณะกรรมาธิการศึกษาการแก้รัฐธรรมนูญก่อนนะครับและว่าแล้วจะไปผลักดันต่อในในเรื่องอะไรนะครับคือผมมองแบบนี้สถานการณ์ตอนนี้ที่เรากลับมาได้พูดคุยกันเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญกันเนี่ย
อืม
เราปฏิเสธไม่ได้หรอกครับมันสอดคล้องกับเหตุการณ์การชุมนุมของนักเรียนนิสิตนักศึกษาประชาชนทั่วประเทศ นะครับก็คือเราต้องกลับมาพูดเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญกันเพื่อที่จะเป็นการตอบข้อเรียกร้องของการชุมนุมนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าหากจะปล่อยกันต่อไป สภาสมัยนี้จะจบประมาณสิ้นเดือนกันยาเนี่ยแล้วในท้ายที่สุดไม่มีอะไรมีแต่ตั้งกรรมาธิการตั้งกรรมาธิการไปเรื่อยๆเนี่ยกลุ่มของผู้ชุมนุมเขาก็จะเกิดความรู้สึกว่าในท้ายสุดก็ไม่มีอะไรเป็นรูปธรรม
อืม
นะครับผมถึงเสนอเรื่องนี้ออกไปเนี่ยเสนอด้วยความปรารถนาดีเลยฮะคุณตัมปนีคือ มันได้ทุกฝ่าย นะครับ รัฐบาล ไม่ประสงค์ที่จะให้มีการชุมนุม รัฐบาลไม่อยากให้การชุมนุม พูดในหลายๆเรื่องที่รัฐบาลไม่อยากจะฟัง ที่เราใช้คำว่าความจริงอันน่ากระอักกระอ่วนใจเนี่ยรัฐบาลคงไม่อยากให้มันมีแบบนี้ ทีนี้รัฐบาลไม่อยากมีแบบนี้แต่ตรงกันข้ามถ้ารัฐบาลนิ่งเฉย ไม่ตอบสนองอะไรเลยการชุมนุมก็จะพูดมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นขยายมากขึ้นมากขึ้นนะครับดังนั้นถ้าหากรัฐบาลแสดงความจริงใจผลักดันการแก้เรื่องนี้อย่างน้อยที่สุดการชุมนุมมันน่าจะลดอุณหภูมิลงไปบ้างไม่มากก็น้อยนะครับนอกจากนั้นแล้วในส่วนของเอ่อข้อเรียกร้องเรื่องของการยุบสภาเราก็บอกกันว่าถ้ายุบสภาไปแล้วเนี่ยมันไม่มีเกิดประโยชน์อะไรเพราะสวสองร้อยห้าสิบคนก็ยังโหวตนายกได้อยู่
อืม
ดังนั้นถ้าจัดการตรงนี้ออกไปได้การยุบสภาจะมีนัยสำคัญละ
อืม
พอยุบสภาเสร็จกลับไปสู่ระบบกติกาปกติ นะครับซึ่งไม่แน่ท่านประยุทธ์อาจจะชนะอีกก็ได้นะแต่คราวนี้ท่านสง่างามกว่าเดิม นะฮะ
อืม
ในด้านขององค์กรอิสระศาลนะครับพวกท่านก็ยังอยู่ต่อไปไม่มีใครไปแตะไปต้องอะไรท่าน
อืม
นะครับพี่น้องประชาชนก็ไม่ได้รับผลกระทบอะไรผมถึงเห็นว่าเรื่องนี้คนที่จะถูกกระทบเนี่ยมีแค่สวสองร้อยสิบคนที่จะต้องพ้นจากตำแหน่งเท่านั้นเอง
อืม
นะฮะแต่อย่างน้อยอย่างน้อยเราก็เปิดทางให้ท่านกลับมาอีกรอบก็ได้ตามระบบปกติ
อืม
นะครับเพื่อให้บ้านเมืองมันไปต่อนะครับพยายามหาทางออกในทุกๆฝ่ายร่วมกันนะครับ
อืม อืมค่ะก็ ล่าสุดนะก็อย่างมีการไป คณะประชาชนปลดแอกนะที่รวมเขาก็มีเพิ่งมีการแถลงล่าสุดเหมือนกัน
ครับ
คือจากเดิมที่เรียกร้องยุบสภาก่อนเนี่ยค่ะแต่ว่าณวันนี้เขาก็มาเรียกร้องเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญแล้วก็เรื่องของสวเนี่ยมาเป็นข้อแรกนั่นก็จริงๆอันนี้คือมันก็น่าที่จะ
ครับ
ลด อุณหภูมิเรื่องการการชุมนุมหรือข้อถ้าตรงนี้ตอบข้อเรียกร้องตรงนี้ได้ก่อนเนี่ยนะบรรยากาศทางการเมืองก็น่าจะดีขึ้น
ครับ ครับ ครับใช่ความความเห็นของผมเป็นเช่นนั้นเพราะว่าเออเราเราพูดเรายื้อกันเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยมานานแล้วนะครับตั้งกรรมาธิการศึกษาไปเรื่อยนะครับแล้วทุกท่านก็คงทราบดีว่าการแก้รัฐธรรมนูญฉบับนี้มันจะเกิดขึ้นได้เนี่ย สวต้องเอาด้วยนะครับ
อืม
ผมก็พยายามนั่งคิดว่าเออแล้วจะทำยังไงให้สวยอมกับเรื่องแบบนี้นะครับ
อืม
เออถ้าสวยังขวางอยู่ต่อไปเนี่ยความชอบธรรมของท่านจะลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆ ทุกวันนี้ผมยังไม่เคยเห็นใครเชียร์สวเลยนะครับสวสองร้อยห้าสิบคนนะไม่เห็นมีใครเชียร์เลยขนาดสวท่านบางคนท่านยังเริ่มรู้สึกเลยว่าเออมัน มันจะต้องมีการปรับปรุงไปต้องต้องแก้ไขเรื่องนี้แล้วนะฮะ ถ้าเราเดินแบบนี้ได้ผมเชื่อว่ามันประคับประคองไปได้นะครับมันมันยังไม่ไม่ไม่นำไปสู่จุดจุดความขัดแย้งที่ที่ที่รุนแรงนะครับ
อืม บรรยากาศในกรรมาธิการนะคะอาจารย์
ครับ ก็เป็นไปด้วยดีนะครับก็เป็นเรื่องปกติที่มีฝ่ายเห็นคล้อยเห็นค้านกันเป็นเรื่องปกตินะครับแล้วก็ตัวท่านประธานเนี่ยท่านวีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคเนี่ยท่านก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ผู้อาวุโสนะครับแล้วก็ท่านก็ดำเนินการประชุมได้อย่างดีท่านเปิดโอกาสให้กรรมาธิการแต่ละท่านได้ได้ได้พูดคุยกันตัวผมเองเนี่ยก็ defend ให้กับกรรมาธิการชุดนี้ตลอดนะครับหลายคนบอกเอ๊ะรู้สึกตั้งขึ้นมาเพื่อถ่วงเวลาตั้งขึ้นมาแล้วไม่มีผลงานจริงๆเนี่ยเราทำงานกัน หนักนะครับประชุมกัน ทุกๆสัปดาห์นะครับแล้วต่อไปบางทีอาจจะมีสัปดาห์ละสองวันด้วยนะครับเพียงแต่ว่าเรื่องมันใหญ่คือเรื่องรัฐธรรมนูญศึกษาทุกมาตราว่าจะแก้เรื่องอะไรกันบ้างนะครับแล้วก็มีความเห็นที่หลากหลายนะครับแล้วก็ท่านพีรพันธ์ก็เปิดโอกาสให้ทุกความเห็นได้แสดงนะครับเวลาอยู่ในรายงานเนี่ยความเห็นแย้งความเห็นที่จะผนวกเข้ามาเพิ่มเติมเนี่ยท่านเปิดโอกาสให้ให้ให้อยู่ในรายงานได้ทั้งหมดนะครับก็ถือว่าเป็นการศึกษานะแล้วผมเชื่อว่ารายงานฉบับนี้มันก็เป็นเอกสารประวัติศาสตร์ครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ น่าจะเป็นประโยชน์โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากวันหน้ามีสภาร่างรัฐธรรมนูญเกิดขึ้นจริงๆมาทำรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับจริงๆอาจจะเอารายงานเหล่านี้เอาไปใช้ประโยชน์ใช้ประกอบกันก็ได้นะครับ
อืมก็ทิศทางน่าจะเป็นทิศทางที่ดีด้วยใช่ไหมคะ
ครับก็เท่าที่คุยกันหลังจากก่อนปิดประชุมเมื่อสักครู่นี้ก็คือว่า ภายในสิ้นเดือนนี้น่าจะทำรายงานเสร็จนะครับและกันยาเนี่ยเป็นไปได้ว่าถ้าถ้าวาระสภาไม่ได้แน่นมากเนี่ยอาจจะเอารายงานเข้าไป พูดคุยกันในสภาต่อในเดือนกันยาได้นะครับ
ส่วนการเข้าชื่อยื่นแก้ไขต่างๆอันนี้ต้องอาศัยกลไก
ใช่ก็คือคณะรัฐมนตรีหรือสสหรือสวประมาณหนึ่งร้อยคนนะครับแล้วก็ประชาชน ห้าหมื่น คนนะครับ มันก็ไปได้แค่สามช่องนี้ส่วนกรรมาธิการเนี่ยมันแก้รัฐธรรมนูญไม่ได้นะครับ
ค่ะก็ดูเหมือนอย่างไอรอเขาก็กำลังทำช่องทางเรื่องห้าหมื่นคนเหมือนกันเพื่อที่
ครับ คือจริงๆเนี่ยประชาชน ห้าหมื่น คนเนี่ยผมก็สนับสนุนนะเพราะว่าเป็นการใช้สิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญนะครับแสดงพลังของประชาชนว่าเราเป็นเจ้าของอำนาจที่แท้จริง
ค่ะ
แต่ ต้องยอมรับว่ามัน ใช้เวลา
อืม
นะครับกว่าจะไล่ชื่อครบ นะครับแล้วก็ใช้ต้นทุนด้วยกว่าคุณจะรณรงค์แคมเปญทั่วประเทศนะครับแล้วต้องรออีกได้ชื่อมาเสร็จต้องรอตรวจรายชื่อว่าจริงอะไรไหมอะไรต่างๆคือมันไปรบกวนประชาชนมากดังนั้นเนี่ยสถาบันการเมืองที่มีอำนาจในการเสนอแก้รัฐธรรมนูญอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นคณะรัฐมนตรีสสหรือสว จริงๆน่าจะทำไปเลยครับ
อืม
นะไม่ต้องไปไปให้ประชาชน ห้าหมื่น คนเข้ามาลำบาก
อืม
นะครับ
อย่างนั้นคือเรื่องของ timing เวลา
ครับ
อ่าอย่าง อ่าเรื่องของช่องทางประชาชนนี่ก็ใช้เวลาหลายเดือนอยู่นะ
ใช่ครับใช่ใช้เวลาหลายเดือน
มันอาจจะหลังจากรายงานเสร็จแล้วด้วยซ้ำ
ใช่ถูกต้องครับดังนั้นดังนั้นเนี่ยผมถึงสนับสนุนให้สสเนี่ยนะครับรีบดันเข้าไปเลยหรือคณะรัฐมนตรีถ้าท่านอยากจะแก้อะไรท่านรีบดันเข้าไปเลยตอนนี้นะครับ
อืม อืม แล้วก็
แล้วก็ประชุมเนี่ยสภาเนี่ยมัน มันจะหมดสมัยเนี่ยกันยานี้แล้วนะครับถ้าหากเราไม่มีร่างแก้รัฐธรรมนูญเข้าไปเลยเนี่ยนะผมว่าพี่น้องประชาชนตั้งคำถามแน่นอนนะ
อืม แล้วก็จริงๆถ้าถ้าถ้าเสนอเข้าไปในสไม่จำเป็นต้องรอรายงานนะคะอาจารย์หรืออาจารย์คิดว่าอยากให้รอรายงานก่อน
ไม่ไม่ไม่มีความจำเป็นครับเพราะยังไงรายงานเนี่ยมันก็เป็นแค่ความเห็นเท่านั้นเอง
อืม
นะครับแต่การแก้ได้หรือแก้ไม่ได้จะเกิดผลได้จริงหรือไม่ได้จริงเนี่ยมันอยู่ที่ว่ามีการเสนอร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมเข้าไปเมื่อไหร่และพิจารณาออกมาเป็นอย่างไร
อืมซึ่งต้องเข้าชื่ออย่างที่ว่านี้
ครับ
ถ้ารัฐบาลจริงใจอยากจะ
ใช่
แสดงความจริงใจรัฐบาล
ครับ
เสนอใช่ไหมคะหรือสวที่ ออกมาแสดง
ครับ
สปิริต
ครับ
นะคะ
เท่าที่ผมตามดูเห็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็ทางซีกฝ่ายค้านก็พร้อมอยู่แล้วเพราะว่ามันใช้แค่หนึ่งร้อยคน
ใช่
นะครับใช้หนึ่งร้อยคนก็สามารถเสนอได้เลยแต่เห็นทาง ซีกรัฐบาลเขาบอกว่าให้รอก่อนจะได้ไปด้วยกันเพราะทางเขาก็อยากเสนอด้วยแต่ทางเขาขอให้รอกรรมาธิการ
อืม ษารายงานอืมอันนี้ก็ต้องต้องดูว่าอันไหนจะ
ศึกษาเสร็จก่อนนะครับ
ไปได้ก่อน
ครับ
นะถ้าถึงถ้าฝ่ายค้านเขารวมได้ก็ก็ก็เสนอได้เลย
ครับก็เสนอได้เลย ผมผมเห็นว่า รีบเสนอเถอะครับเพราะฮะอุณหภูมิทางการเมืองมันจะได้บรรเทาลงไปบ้างนะครับ
อืม
แล้วก็ ในท้ายที่สุดเนี่ย วาระนะครับของที่ประชุมร่วมของรัฐสภามันไม่ค่อยมากเราอาจจะได้บรรจุ เข้าไปอภิปรายเข้าไปพิจารณาในวาระแรกกันเลยตั้งแต่เดือนกันยาก็เป็นได้ถ้าเรารีบเสนอตั้งแต่สิงหาครับ
อืมโอเค
ครับ
ได้ค่ะอาจารย์ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับพี่ยามครับ